ไหนๆเราก็มา เที่ยวกันนะคะ ที่วัดมหาธาตุแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อตึก ถาวรวัตถุโบราณนะคะ หรือว่าที่เรียกกันว่าตึกแดง นะคะ เพื่อนๆ ตอนนั้นBeeBieมา ผ่านมาบ่อยมากวัดนี้นะคะ ซึ่งเป็นวัด เอ่อ เป็นวัดที่สวยนะ อ่า มีความโบราณแบบวินเทจวินเทจอะ ไหนๆเราก็มาแล้วเราลองเข้าไปดูกัน อืม
ครับผัดไทยครับ
มีผัดไทยด้วย ป้าเดี๋ยวเราไป เดินไปเที่ยวกันนะคะ เดี๋ยวเราดูบริเวณด้านนอกนี้ก่อน ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เห็นไหมมีพวกลูกชิ้นมีอะไรของทงของทอด เต็มไปหมด นะคะ ก็เป็นงานของงานวัดนะ เป็นงานวัดของวัดมหาธาตุ แช่น้ำปลาก็มี
กลับบ้านได้ครับ
สามารถทานนี่กลับบ้านได้ป่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันต่อ เราต้องเข้าทางไหนวะ เออป่ะเดินไปดู เมื่อกี้เราไป เราเมื่อกี้เราไปกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุมาแล้วทีนี้เราก็มาดูของกินกันบ้าง เพื่อนๆไปกราบไหว้เอ่อพระเขี้ยวแก้วเสร็จก็มาหาอะไรกินที่เอ่องานวัดนี้ต่อได้นะคะ
ไส้กรอกทอดร้อนๆครับเกี๊ยวกรอบอร่อยทอดใหม่ๆ
มี ไส้กรอกทอดร้อนๆอร่อยอร่อย นะคะ นี่นะคะ วัดมหาธาตุซึ่งเราเคยมากันแล้วใช่ไหมวัดมหาธาตุ นะคะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะคะ ตรงนี้ก็คือสมเด็จพระ บวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ กรมพระ พระราชวังบวรสถานมงคลนะคะ ก็สามารถเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาท่านได้นะคะ โอ้โต๊ะตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟขายด้วย นะคะ มีคาเฟ่เล็กๆอยู่ตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ โอ้โหเจอคุณเจอคุณยายคนนี้อีกแล้ว โอ้โห <chuckles> <chuckles> ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบว่าวจ้า นี่เห็นคุณป้าเขา <chuckles> ร่อนไหมข้าวเกรียบว่าว
ใส่ใส่ต้องถามใส่เลยเดี๋ยวแตก
นะคะ
เดี๋ยวเฝ้าไหมจ้าสามห้าสามถุงร้อย
ข้าวเกรียบว่าว เฮ้ย มีข้าวแต๋น ขนมเบื้อง น้ำมะพร้าว ขวดละสี่สิบบาทเอง ข้าวหลามก็มี <chuckles> ข้าวหลามโบราณ แล้วก็มีรูปภาพสวยงามมาก ไปเพื่อนๆ เดี๋ยวบีบี้พาไปดูกันต่อนะคะ อันนี้เป็นพระวิหาร สมเด็จเอง โอ้ยแต่เราเดี๋ยวเราพาไปดูของกินกันดีกว่านะคะ เพราะว่าเรารู้ว่าเพื่อนๆน่าจะหิวหิวกันใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวบีบี้จะได้พาเพื่อนๆไปหาทานข้าวกันนะคะไปเห็นไหมเป็นงานวัด อืมไปดูกันต่อ ต้นโพลังกา โอ้ขนมจีบหมูขนมจีบกุ้ง เออนี้เป็นงานฝีมือมาก นี้นวลทองขนมไทย อันนี้เป็นบุษยาขนมไทย ข้าวเหนียวมะม่วงก็มีนะคะ ป่ะเดินไปต่อ โอ้อันนี้เป็นอร่อย เอกอร่อย ก็คือของพี่เอกชัยใช่ไหม อ่า เป็นอาหารใต้ แกง นึกถึงแกงไตปลาเนาะ อืม น้ำพริกหนุ่ม ไส้อั่ว แล้วก็มีแหนมหม้อ แคบหมูก็มีนะคะ ป่ะป่ะเดี๋ยวเราไปดู ดูกัน ฝั่งนู้นก็มีนะ เนี่ยเห็นไหมฝรั่งยังมาเลยอะเธอ มาหาอะไรกินใช่ไหมอันนี้เป็นข้าวหมาก โอ้มีขนมมีพวกกล้วยฉาบพวกอะไรด้วยอะ หมูทอดน้ำปลาเลิศ
หมูนี้นะครับ ข้าวสวยจ้า ข้าวเหนียวก็มีนะคะ
ขนมจีน ไปเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินไปดูกันต่อ ข้างในนั้นก็มีอีกใช่ไหม เอกอร่อย อันนี้ก็เป็นห้องน้ำบริเวณห้องน้ำนะคะ อันนี้ต้นศรีมหาโพธิ์ ซึ่งอยู่ภายในวัดของ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ นะคะป่ะเดี๋ยวเราเดินกันไปดูต่อ
แมว เนี่ย อันเนี้ยคนก็ชอบมาไหว้
โอ้ยนวดนวดตอกเส้น <laughs> เพื่อนๆลองมาดูนวดตอกเส้นกันนะคะ บางคนเมื่อยเหนื่อยนะคะ อืม ไปเดินเดินเดินไป
เอาขายรางวัลที่หนึ่งตรงนี้แล้ว
โอเคค่ะเพื่อนๆ บีบี้ก็พาไปกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุกันมานะคะ ซึ่งณตอนนี้บีบี้ก็ ยังอยู่ในวัด เอ่อ วัดมหาธาตุนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวบีบี้จะขอปิดคลิปกันก่อนเนาะ ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ ซึ่งเมื่อกี้เป็นงานเอกอร่อยหรือเปล่าของพี่เอกชัยใช่ไหม ไหนๆเราก็เข้ามาในวัดนี้เราก็มากราบไหว้กันเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวบีบี้จะขอปิดคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะ ก็ เพื่อนๆทุกคนก็สามารถมา มาเที่ยวหรือมากราบไหว้พระกันได้นะคะ อุ้ยโทรศัพท์ยังโทรได้อยู่หรือเปล่าเนี่ย ค่ะค่ะ ยังโทรได้อยู่หรือเปล่า ไม่ได้แล้ว <laughs> นึกถึงสมัยก่อนอะ อืม โอเคค่ะเพื่อนๆ บีบี้ขอปิดคลิปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ